นี่จ้ะ ผัดน้ำมันหอย หมูทอด เสร็จแล้วจ้ะ ข้าวก็รอบนโต๊ะแล้ว บ๊ายบายค่ะ สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า แล้วเราจะใส่จานเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทอดนะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ ลูอิส สตอรี่จ้า นี่อันนี้เราจะย่าง แล้วก็ทอดนะ ทอดแบบ ไม่ต้องกรอบจ้ะ ทอดให้มันสุกเฉยๆ อันนี้เราก็จะเตรียมผัดจ้ะ หมูผัดผักกาดขาวน้ำมันหอยนะ ใส่เซลเลอรี่ด้วย อันนี้เราทอดแล้วนะจ้ะ เสียงดังแล้วจ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งเด้อพี่น้อง น้ำมันแรงไป เอ้ย ไฟแรงไป ทอดแบบธรรมดานะคะ หมัก ซอสเฉยๆ ไม่ได้ใส่แป้ง มันเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เสร็จนี้แล้วเราก็จะผัดนะคะ ผัดผักเนาะ น้ำมันหอย สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า แล้วเราจะใส่จานเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็จะทอดนะ เอ้ย ไม่ใช่ผัด หมูผัดน้ำมันหอยนะคะ อันนี้สุกแล้วจ้ะ ไม่เอากรอบนะคะ ไม่เอากรอบ เอาระดับนี้จ้ะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ มาจ้า เริ่มผัดแล้วจ้ะ หอมนะคะ ของ ลูอิส สตอรี่ก็จะเน้นหอมนะคะ ไม่ได้เน้นกระเทียมจ้า เน้นหอมมากกว่า เนาะ ต้องบอกทุกคลิปเลย <laughs> ขอโทษ พอผัดหมูสุกแล้วเราก็จะใส่ นี่ลงไปนะคะ ก็ใส่ตังโอ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวด้วยจ้ะ เรียกอะไรนะ ตามใจฉันนะ ตามใจฉัน ผัดแบบตามใจฉันเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง กินเยอะหรอก หมูก็สุกแล้ว ก็จะใส่ผักลงไปแล้วค่อยปรุงนะ ใส่ผักก่อนแล้วค่อยมาปรุงรส เทลงไปเลยจ้ะ มีตังโอด้วยนะ ใส่ตังโอไปด้วย รอให้ผักมันยุบก่อน รอแป๊บหนึ่งนะ มาจ้ะ มาจ้ะ เราก็ใส่ น้ำตาลจ้ะ คนอร์ผงจ้ะ อันนี้เค็มนะคะพี่น้อง ต้องบอกย้ำๆนะคะว่ามันเค็ม แล้วก็น้ำมันหอย มีสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรตามใจคนกินเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็จะใส่พริกไทยลงไปเลยเนาะ นี่พริกไทย ใส่ลงไปเลยจ้ะ สูตรไทย สูตรไทยจ้ะ แล้วเราก็โคเลโคเล นี่ โคเล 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 แค่นี้ก็น่าทานแล้วจ้ะ <laughs> เพราะเป็นรสชาติที่เราชอบนะ <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่จานเลย นี่จ้ะ ผัดน้ำมันหอย หมูทอด เสร็จแล้วจ้ะ ข้าวก็รอบนโต๊ะแล้ว บ๊ายบายค่ะ